อำเภอเตอ๋อซิงเมืองหูโจวมณฑลเจ้อเจียงเป็นที่ตั้งของบริษัทผู้พัฒนายานยนต์ไร้คนขับหลายแห่งเนื่องจากภาครัฐพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและสถานที่ทดสอบระบบขนส่งอัจฉริยะไว้พร้อมหนึ่งในนั้นคือบริษัทวีไรสผู้จัดการทั่วไปของวีไรกล่าวว่าบริษัทมุ่งมั่นพัฒนายานยนต์ไร้คนขับโดยเก็บข้อมูลจากการทดสอบขับขี่หลายล้านกิโลเมตรในหลายเมืองทั้งจีนและสหรัฐอเมริกา ก่อนหน้านี้วีไรเปิดตัวยานยนต์ไร้คนขับหลายรุ่นอย่างโรบแท็กซี่บริการแท็กซี่ไร้คนขับมินิโรบบัสรถโดยสารไร้คนขับเขาอธิบายว่าบริษัทยังร่วมมือกับเรโน n i สันมิตซูบิชิอ i a ไลแอน c ์เพื่อพัฒนาระบบขับขี่อัจฉริยะไปสู่ตลาดโลก ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาข้อมูลทางภูมิศาสตร์ระบ,บุว่าสิ่งที่ดึงดูดภาคธุรกิจคือการพัฒนาสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อรองรับการทดสอบยานยนต์อัจฉริยะที่หลากหลายทําให้เต๋าซิงกลายเป็นหนึ่งในพื้นที่ทดสอบยานยนต์อัจฉริยะชั้นนําของจีนนอกจากนี้ภาครัฐยังพร้อมเดินหน้าผลักดันให้เต๋าซิงเป็นศูนย์กลางของภาคการข,ขับขี่อัโตโนมัติระดับโลกต่อไป